สวัสดีครับ นี่เป็นความยินดีของศูนย์วรรณกรรมนะครับที่จะนำเสนอ สิ่งที่งดงามที่เกิดขึ้น ในครอบครัวซาเลเซียน โดยปกติแล้วครอบครัวซาเลเซียนนะครับเป็นครอบครัวหนึ่งซึ่ง คุณพ่อบอสโกได้ ปลูกฝัง แล้วก็ส่งทอด ภารกิจหนึ่งที่สำคัญมากก็คือภารกิจของการดูแลติดตามเยาวชน ให้การอบรมเขา ให้การช่วยเหลือเขาจนกระทั่งเขาสามารถที่จะเติบโตขึ้นมา แล้วสามารถเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพ ในเวลาเดียวกันก็มีความเป็นศาสนิกชนที่ดีนี่คือเป้าหมายของ คณะเซเลเซียนนะครับแล้วก็เห็นว่าโรงเรียนเซเลเซียนต่างๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเซเลเซียนชายโรงเรียนเซเลเซียนหญิงนั้น จุดประสงค์เป็นจุดประสงค์เดียวกันนะครับคือผลิตบุคคลที่มีคุณภาพให้แก่ประเทศชาติ เรา ติดตามโรงเรียนต่างๆแต่ละโรงเรียนก็มีกิจกรรมมากมาย มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ แต่ก็บางมีบางกิจกรรมนะครับซึ่ง ทำไปอย่างเงียบๆและดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่นอกจากบุคคลที่เกี่ยวข้องจริงๆแต่ว่ากิจการแบบนี้นะครับเป็นกิจการหนึ่งซึ่งกำลังสานต่องานของคุณพ่อบอสโกเช่นเดียวกันกำลังอบรมกำลังดูแลกำลังช่วยเหลือเยาวชนกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าให้เขาเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพของชาติ และเป็นศาสนิกชนที่ดี วันนี้ศูนย์วรรณกรรมซาเลเซียนอยากจะนำเสนอ กิจกรรมหนึ่งซึ่ง เวลาที่ได้ยินแล้วก็น่าจะประทับใจแล้วก็สามารถเห็นได้ว่า ในขณะที่ทุกคนทุกฝ่ายพยายามที่จะช่วยเหลือเยาวชนดูแลเยาวชน อบรมเยาวชนนั้นพวกเรา สถาบันแห่งนี้ก็พยายามที่จะร่วมมือและกำลังทำไปอย่างเงียบๆแต่ก็มีประสิทธิภาพ ขอแนะนำให้รู้จัก ซิสเตอร์อธิการของหอพักแห่งนี้นะครับและหลังจากนี้แล้ว ซิสเตอร์ก็จะแนะนำว่าหอพักนี้เป็นอะไรและกำลังทำอะไรอยู่บ้าง เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันซิสเตอร์มาลัย วิสิทธิ์ศิลป์นะคะ เป็นซิสเตอร์คณะธิดาแม่พระองค์ประถมและขณะนี้กำลัง ทำภารกิจอย่างหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับเยาวชน ซึ่งผู้ใหญ่ได้มอบหมายให้ก็คือดูแล เยาวชนหญิงที่เขามา ฝึกเรียนแล้วก็ทำการ พัฒนาชีวิตของเขา ซึ่งเด็กเยาวชนเหล่านี้เขาก็จะมาจากต่างจังหวัด
ครับ
จากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จริงๆแล้ว หอพักนี้ได้เปลี่ยนแปลงนะคะจาก บ้านนวกสถาน
ครับ
ซึ่งเริ่มเปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วภารกิจนี้ก็ได้ดำเนินไปจนกระทั่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้ย้ายนวกสถานไปที่บ้านสัมพราน แล้วก็ได้เปลี่ยนภารกิจนั้นเป็นหอพักหญิงนิรมลเพื่อรับนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพนะคะ เป็นต้นจากมหาวิทยาลัยที่ ใกล้เคียงบ้านของเราก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงและ เอ แบค
ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นหอพักนี้จึงตั้งอยู่แถวบริเวณไหนครับ
อยู่ที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบสอง ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เป็นเด็กซึ่งมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
แต่คงไม่ใช่เป็นเด็กซึ่งเดินเข้ามาและสมัครเป็น เด็กหอพักและไปเรียนตามมหาวิทยาลัยแต่จะมีโครงการ
ค่ะ
ซึ่งจัดเตรียมเด็กเหล่านี้แล้วก็ส่งมาให้เราช่วยดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือโครงการนี้จริงๆแล้ว ได้รับความอนุเคราะห์จาก โครงการยูนิเซฟซึ่งก็เป็นกองทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส
ครับ
และเขาได้ให้ความสนใจที่จะดูแลติดตามเด็กเหล่านี้ให้เขาได้มีการศึกษา แล้วก็ได้เข้ามาติดต่อกับหอพักของเรา คิดว่าเป็น พระที่ชี้นำมานะคะเพราะว่าตามที่ซิสเตอร์ได้ทราบว่าครั้งแรกนั้น
ครับ
ซิสเตอร์ที่รับผิดชอบก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ รับเชิญนะคะให้มาพูดถึงภารกิจนี้แล้วก็ทาง กองทุนของยูนิเซฟเขาก็เลยติดต่อเพื่อที่จะให้นำเด็กนักเรียนที่เขาจะนำเข้ามาเรียนให้โอกาสศึกษาให้ พวกเขาได้เรียนรู้
ครับก็เป็นการร่วมมือระหว่าง
แล้วก็มีโอกาส
โครงการของยูนิเซฟซึ่งนำเด็กที่จากต่างจังหวัดมาเปิดโอกาสให้เขาได้เล่าเรียน
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการสำหรับพวกเขา
ใช่ค่ะ
ก็มาเสนอให้แก่ทางคณะนะครับที่ ช่วยร่วมมือเพื่อทำให้โครงการนี้สำเร็จด้วยการจัดหอพักให้พวกเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือโครงการนี้จริงๆแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และศึกษาสงเคราะห์ ที่เขาจะ มีความสามารถที่จะได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้แต่อาจจะขาดปัจจัยทางด้านการเรียนเพราะฉะนั้นเด็กๆเหล่านี้เขาก็จะได้มีองค์การยูนิเซฟที่เข้าไปติดต่อค่ะแล้วก็มา
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็เริ่มเข้ามาและมาอยู่กับเรา
ค่ะเข้ามาอยู่กับเราโดยที่เขาก็ เราก็จะให้การต้อนรับเขาให้เขาถือว่าที่บ้านเราที่หอพักนี้ไม่ใช่เป็นเหมือนหอพักแบบทั่วๆไป เขาเคยอยู่เป็นนักเรียนประจำก็จริงแต่ว่าที่บ้านแห่งนี้ที่หอพักแห่งนี้ก็จะกลับเป็นบ้านที่เขาจะสามารถพบกับความอบอุ่นเป็นบ้านที่เขาจะอยู่อาศัยด้วยกันด้วยความรัก แล้วก็มีคณะซิสเตอร์ที่คอยดูแลเอาใจใส่พวกเขาติดตามตลอดเวลานะคะ
ปัญหาของเยาวชนทุกวันนี้นะครับเป็นปัญหาหนึ่งก็คือ การที่รู้สึกว่าไร้คุณค่าหรือว่ายังขาดคุณค่า และที่มาของการรู้สึกขาดคุณค่านั้นก็คือขาดความรักความอบอุ่น ซึ่งมาทำให้เกิดมีความ รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า หอพักแห่งนี้จึงรองรับ ที่จะให้เด็กที่มาจากต่างจังหวัด อาจจะมาจากครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว เรามาสานต่อความอบอุ่นนั้นให้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าคุณจากบ้านนั้นมาคุณก็พบบ้านนี้ เพราะที่นี่ก็มีความรักความอบอุ่นให้ และนี่คือสิ่งที่คิดว่าเป็นการสร้างเยาวชนและบุคคลของชาติได้ดีที่สุดสร้างความมั่นใจแก่เขาจากจุดยืนที่ว่า เรา เขาสมควรจะได้ความรักความเอาใจใส่จากเรานะครับ เพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้จะมีการเล่าเรียนออกไปข้างนอกเล่าเรียนที่ไหนบ้างครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นนักเรียนที่จบ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เขาก็จะไปฝึกงาน พัฒนาเยาวชนในสายอาชีพ สาขาการโรงแรมเขาก็จะไปตามโรงแรมต่างๆ
ครับ
ซึ่ง โครงการนี้ก็จะร่วมกับแพนแปซิฟิก
ครับ
และและโรงแรมต่างๆ ที่อยู่ในกรุงเทพก็มากกว่า ยี่สิบ กว่าโรงแรมนะคะ ที่เขาไปทำงานกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะฝึกฝนพัฒนาคุณภาพของเขา ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็จะไปกับบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน ซึ่งเขาก็จะให้เด็กนักเรียนนี้ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนในระดับปวช อาทิตย์ละสองครั้ง สองวันนะคะ แล้วก็ในระหว่างสัปดาห์นั้นเขาก็จะได้มีโอกาสฝึกงานตามสาขาต่างๆ ซึ่งสาขาเหล่านั้นก็จะเด็กเขาก็จะได้เรียนรู้วิธีการ ทำขนมบ้างอาหารบ้าง
ครับ
นะคะ เพื่อจะได้กลับเป็นวิชาชีพของเขาต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เขาออกไปเรียน เขาก็ออกจากหอพักตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเขาก็กลับมาแล้วมาพักอยู่ที่เรานั้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามสร้างบรรยากาศหอพักให้เห็นเลยว่า เขากลับมาจากการเล่าเรียนการฝึกฝนนั้นก็เหมือนกลับมาบ้านเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโครงการที่งดงามมากที่ทำให้เด็กเกิดความรู้สึกอบอุ่นเวลาเดียวกันก็มีที่อยู่มีที่พักอาศัยมีบริบทที่ปลอดภัยซึ่งจะทำให้เขา ถ้าเข้ามาในกรุงเทพตัวของเขาเองเข้ามาตามลำพังคงหาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จัดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมอะไรครับเวลาที่เด็กเขากลับมาแล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเติมเต็มอะไรแก่เขาได้บ้าง
ค่ะ เมื่อเขากลับมาปกติเขาจะพบซิสเตอร์รอรับเขาอยู่ที่หน้าบ้าน
ครับ
ก็จะทักทายสวัสดี จะถามเขาเหนื่อยไหม บางครั้งเขาก็จะกลับมาไปพักก่อน หรือว่าเราก็ให้เขาช่วย ทำความสะอาดบ้างดูแลสิ่งของของเขาในส่วนในเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตอนเย็นๆเวลาเด็กกลับมาหมดเนี่ยทุกวัน เราก็จะมีการพบปะกลุ่มโดยแยกกลุ่มให้โอวาทก่อนนอนกับพวกเขา ค่ะแล้ว เรามีสนามกีฬาที่หน้าบ้านให้เขาเล่นมีที่พักผ่อนที่เขาสามารถที่จะ ผ่อนคลายความตึงเครียดความเหนื่อยในการงานของเขาและที่สำคัญก็คือ เอ่อเมื่อไหร่ให้เขาต้องการเขา เรียนไม่เข้าใจบางครั้งเขาในศูนย์การเรียนเขาต้องเรียนวิชาต่างๆเขาก็จะมาถามแล้วก็ขอความช่วยเหลือพวกซิสเตอร์ก็ทุกๆคนเราก็ไปช่วยกันดูพวกเขาก็รู้สึกดีใจมีความสุขที่มีคนช่วยเขาเพราะว่าเขาก็จะประสบกับความยากลำบากในการเล่าเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่า เวลาที่เด็กเขากลับมานะครับก็กลับมา ในบริบทของครอบครัวที่เป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่เป็นหอพักเฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นกลับมา ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเหมือนเวลาอยู่ที่บ้านทำอะไรได้ทำเพื่อดูแลสถานที่ดูแลเรื่องส่วนตัวของเขาตลอดจนการที่จะดูแลให้ทุกอย่าง มันน่าอยู่ และก็น่าเป็นครอบครัวเวลาเดียวกันก็ได้รับการเติมเต็มฝ่ายจิตใจนะครับก็มีการให้การอบรมมีการ ให้คำปรึกษา และแม้กระทั่งวิชาการนะครับก็ยังมีอยู่พร้อมถ้ามองจากแง่นี้แง่เดียวนะครับก็เห็นว่า หอนี้ไม่ใช่เป็นหอพักแต่เป็นครอบครัวซึ่งเด็กกลับมาเยาวชนกลับมาแล้วพบบริบทของครอบครัวของเขาอย่างแท้จริงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหอหนึ่งซึ่งอยู่ในโครงการนะครับแล้วก็หนึ่งในหลายๆหอใช่ไหมครับที่เขามีโครงการนี้อยู่
ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าหลังจากที่ได้ทำในสิ่งที่งดงามนี้มาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งเด็กรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ผ่านมาแล้วก็จบไปแล้วก็มีความรู้สึกได้รับสิ่งที่งดงามไปนั้น ทางหอเองนอกจากที่จะออกแรงทำไปเงียบๆแล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และมีการมาตรวจเยี่ยมมีการ ให้ คะแนนมีการให้ดาวให้อะไรต่างๆเหล่านี้นี่เป็นสิ่งที่งดงามมากซึ่งหอนี้นะครับมีความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่เริ่มต้นในเรื่องของการตรวจตราดูแลคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วนับตั้งแต่ บ้านของเราได้ปรับเป็นหอพัก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เราก็ได้รับโล่เกียรติ นิยมจากกรมประชาสงเคราะห์กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม
ครับดีมาก
เป็นเวลาติดต่อกันห้าปีค่ะ
ห้าปีเลย
ค่ะตรงนั้นจากกรมประชาสงเคราะห์เท่านั้นค่ะแล้วต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
ถึงปัจจุบันนี้เราก็ได้รับเกียรติบัตรและโล่จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงร่วมกับกระทรวงพัฒนาการสวัสดิการสังคมและมนุษย์ แล้วก็สถาบันของกระทรวงของเขตนะคะเขตบางกะปิ
ครับ
เขตประเวศ แล้วก็สถานีตำรวจภูบาลหัวหมากอุดมสุข
ครับ
ที่เขาร่วมโครงการกันเพื่อจัดโครงการหอพักติดดาวในบริเวณรอบๆของมหาวิทยาลัยซึ่งมีเป็นพันแห่งที่เขาบอก
ครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ องค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือว่าชมรมใดชมรมหนึ่งนะครับที่เข้ามาแล้วก็มาตรวจแล้วก็ให้คะแนนตามความพึงพอใจนะครับเป็นเรื่องของชุมชน ซึ่งมีองค์กรต่างๆร่วมกัน แล้วก็มาให้การดูแลตรวจตราดูนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ระดับและคุณภาพเนี่ยที่เป็นที่ยอมรับมาถึงจุดนี้ได้นะครับนี่เป็นถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งซึ่งบางทีเป็นความสำเร็จที่เก็บกันไว้เงียบๆนะฮะเพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะทำเพื่อได้รางวัลแต่ทำเพื่อเด็กแต่นั่นแหละครับสังคมเขาเกิดความรู้สึกว่าเมื่อมีสิ่งที่งดงามอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเขาปล่อยไปไม่ได้ต้องแสดงออกซึ่งความชื่นชอบอะไรบางอย่างนะครับล่าสุดนี้ได้ยินว่าได้รับรางวัลถึงขั้นสุดยอดเลย
ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน
ครับ
ปีนี้เองค่ะ ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยร่วมกับกระทรวงนั้นก็ได้ให้เราร่วมโครงการติดดาว ห้า ดาว
ครับ
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกคือตลอด สาม ปีที่ผ่านมาได้ สี่ ดาว ก็คือดีมาก
ครับ
ปีนี้เราได้รางวัล ห้า ดาว ก็คือดีเยี่ยมค่ะ
ครับเพื่อจะมาถึงรางวัลห้าดาวนี่เขามาตรวจกี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งเขาตรวจเรื่องอะไรบ้างนะครับ
เขาตามโครงการก็คือเขาจะมาตรวจปีละหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง
ครับ
แต่โดยที่เขาก็จะเรียกเราประชุมว่ามีการพบปะกันนะคะ ระหว่างหอพักต่างๆที่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
แล้วเขาก็จะถามว่าเราจะร่วมโครงการไหมติดดาว เราก็เราก็เงียบๆไม่ได้ตอบรับสมัครอะไรนะคะ วันหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่าเขาจะมาตรวจหอพักพรุ่งนี้ได้ไหม ซิสเตอร์บอกว่าซิสเตอร์ไม่ได้ร่วมโครงการนะคะเขาบอกไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราก็จะต้องไปตรวจอยู่ดี ซิสเตอร์บอกงั้นก็เชิญค่ะ จะมาตอนไหนก็เชิญได้นะคะ เขาก็มากันกลุ่มหนึ่งนะคะ
ครับ
ในการตรวจเยี่ยมนั้นเขาก็จะมีเขาส่งใบประเมินมาให้เราก่อนล่วงหน้า ซึ่งทำให้เรารับทราบว่าเออก็จะมีประเมินเรื่องนี้ เราก็เช็คดูกันในหมู่คณะว่าจริงๆแล้วเราก็มีเกือบหมด แต่บางอย่างนี้เราอาจจะไม่พร้อมให้เขาดูว่าจะมีไหม เช่นบันไดหนีไฟ ซึ่งเราได้ปรับสถานที่นิดนึง เพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็อาจจะดูไม่ชัดเจนว่าเป็นบันไดหนีไฟ เราก็บอกอันนี้มันก็สำคัญ
ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะ ไม่มีสระว่ายน้ำ อย่างนี้ค่ะเพราะว่าเขาก็เรียกร้องให้มีบ้างส่วนอย่างอื่นนั้นเราก็คิดว่าเราค่อนข้างจะได้ดำเนินการและก็รักษาคุณภาพไว้ แต่นอกเหนือจากตรงนั้นเราก็คือเขาดูว่า สิ่งที่เขาประทับใจและรู้สึกคงจะแปลกใจว่าทำไมที่นี่มีก็คือบอร์ดที่เราติดรูปนักเรียนนะคะรูปนักเรียนเขาก็จะแต่ละคนเราจะเขียนป้ายชื่อเขาไว้
อืม
แล้วก็มีเขียนมีมีที่เสียบบัตรว่าอยู่ไม่อยู่ไปเรียนกลับบ้านซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพอเขาเห็นเขาก็รีบถ่ายภาพไว้แล้วก็ชอบอันนี้มากเลยแล้วก็คือตรงนี้ค่ะคือเราสามารถที่จะติดตามดูแล เราก็มีกล้องวงจรปิดที่เราคอยเห็นว่าเด็กกลับมาไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกชอบอันนี้แต่อะไรอื่นๆนั้นเราก็มี ทุกอย่างนะคะพูดถึงมาพร้อม
มีพร้อมหมด น่าสนใจตรงที่ว่า เวลาที่เขาจะมาตรวจเนี่ยนะครับก็ขอตรวจวันรุ่งขึ้นเนี่ยธรรมดาถ้าจะไปตรวจที่ไหนที่แห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ยคงจะบอกเป็นเดือนบอกเป็นอาทิตย์ แต่บอกว่าพรุ่งนี้จะมาแล้วก็ทางซิสเตอร์ก็บอกว่าพร้อมนะครับที่จะให้เขามาได้ทุกเวลานั้นมีความพร้อมอยู่เสมอนั้นหมายความว่า เป็นหอที่มีคุณภาพตลอดเวลาไม่โฉบฉวยไม่เพียงแต่ลูบหน้าปะจมูกแต่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นคุณจะมาวันนี้คุณจะมาเช้านี้คุณจะมาเดี๋ยวนี้ พบกับสิ่งที่กำลังทำอย่างต่อเนื่องนี่คือความงดงามซึ่ง เราเห็นได้ว่าบุคคลที่ทำงานในหอนี้นะครับไม่ใช่เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งทำเพื่ออย่างอื่นแต่ว่าทำเพื่อให้หอนี้เป็นครอบครัวและเด็กที่อยู่ในหอนี้ในทุกอย่างได้สิ่งที่ดีๆและงดงามไป เขาได้มาประกาศแล้วมอบ รางวัลนี้ให้เราตั้งแต่ตอนไหนครับ
ครั้งสุดท้ายเหรอคะเมื่อวันที่
ครับ
สิบสาม กันยายนค่ะก็ซิสเตอร์เมรี่จิตอุทัศน์ซึ่งเป็น
ครับ
รองอธิการอยู่พอดีวันนั้นซิสเตอร์ต้องไปประชุมที่ที่ชะอำก็เลยให้ซิสเตอร์เมรี่กับซิสเตอร์วันเพ็ญเพื่อที่จะไปรับแต่บังเอิญซิสเตอร์วันเพ็ญก็ก็ไม่ไม่สามารถก็เลยให้นักเรียน
ครับ
พนักงานนะคะที่เขาเป็นนักเรียนด้วยและพนักงานด้วยเขาก็ให้เขาไปรับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
ค่ะ
มีพิธีใหญ่โต
ค่ะก็มีร่วมกันก็คือเขาก็เชิญทุกหอพักที่เขาได้รับรางวัลค่ะ
ครับ
ก็มี การรับมอบ โล่และเกียรติบัตร
ครับน่าเสียดายที่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
บ้านเมืองเราเขาจะไม่ค่อยให้ความสำคัญและก็ไม่ได้ ให้เป็นที่ประจักษ์เพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับข่าวสารส่วนใหญ่จะ เต็มไปด้วยเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเขาจึงบอกว่า ข่าวร้ายได้ฟรีข่าวดีต้องจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นกิจการอย่างนี้นะครับเป็นกิจการหนึ่งซึ่ง ถ้าจะพูดตามแนวทัศนคติของพระเยซูเจ้าสิ่งใดที่ทำดีไว้เปิดให้เป็นที่ประจักษ์เพราะว่าความดีนั้นจะเป็นที่ รับรู้แก่ทุกคนเพราะทุกคนจะได้สรรเสริญความดีนี้และเมื่อสรรเสริญความดีเมื่อไหร่ก็สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นต้นกำเนิดของความดี สิ่งที่บรรดาซิสเตอร์ทำที่หอพักนี้ก็คงยังทำต่อไป โครงการที่จะในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรบ้างไหมครับ
คิดว่าสิ่งที่เราทำแล้วนั้น เราก็สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ เป็นต้นในการที่เราจะ มอบเวลาชีวิตของเราอยู่กับเด็กๆกับเยาวชนเหล่านี้ เพราะว่าทุกครั้งที่เมื่อเขา จบโครงการของเขาจะกลับไปบ้านนะคะ เราก็ดีใจที่เขาสำเร็จขั้นต้นนี้ แล้วเขาก็ มีความรู้สึกผูกพันกับเรา เพราะฉะนั้นเด็กๆเหล่านี้ค่ะ เขาก็จะกลับเป็นศิษย์เก่าของหอพัก ซึ่งคิดว่าจะเป็นการ ถ่ายทอด
ครับ
ความรู้สึกที่ดีๆที่เขาได้รับที่นี่เพราะว่าพวกเขาส่วนใหญ่ก็เป็นพุทธ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็ไม่เคยรู้จักคณะซิสเตอร์ แล้วก็รู้สึกมีความประทับใจ แล้วเราก็ให้โอกาสที่ดีกับเขา เพราะฉะนั้นคิดว่า ภารกิจที่เราจะทำต่อไปนั้น ก็คงจะสานต่อภารกิจของคุณพ่อบอสโกมาเดอร์มาเซโลที่ ทำทุกอย่างเพื่อเยาวชน
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เคยคิดว่าถ้าเด็กเขาปลอดภัยคนหนึ่ง เราก็จะได้ผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้นเซอร์คิดว่าอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นผลดีที่ว่าเราจะมอบให้กับสังคมได้นะคะ
นี่คือสิ่งที่ บางทีมีการพูดกันเยอะนะครับตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ก็จะมีลักษณะการตอบแทนร้อยแปดนะครับ แต่การตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดนั้นก็คือ การที่ผลิตบุคคลที่มีคุณภาพให้แก่สังคมให้แก่แผ่นดินเพื่อการพัฒนาแผ่นดินทำให้แผ่นดินนี้น่าอยู่แผ่นดินนี้รุ่งเรือง นี่คือการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดและคณะซิสเตอร์ของหอพักที่นี่เอง ก็บอกให้เห็นเลยว่านี่คือเจตนารมณ์ เหนื่อย ต้องอุทิศตนตลอดเวลา พวกเขานั่นน่ะเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็บางทีอาจจะไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่ทุกคนที่เป็นเด็กก็จะเป็นเหมือนที่คุณพ่อบอสโกบอกเอาไว้นะครับใครที่เป็นเด็กนั้นก็สมควรได้รับความรักการดูแลการเอาใจใส่การฟักฟูมเพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดี และเป็นศาสนิกชนที่ดีวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าในภาคที่หนึ่งเราจะพูดถึงหอพักโดยส่วนรวมนะครับส่วนในภาคที่สองเราก็จะมีซิสเตอร์อีกท่านหนึ่งที่จะมาบอกให้เห็นเลยว่ากิจกรรมตลอดจนการที่อยู่ที่นั่นนอกจากที่จะเป็นครอบครัวแล้วยังมีอะไรที่เสริมทั้งฝ่ายร่างกายและจิตใจบ้างขอขอบคุณซิสเตอร์อธิการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ดำเนินการในหอพักนี้มีความสุขต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ครับ